ที่สุดใช้เวลาไปเกือบ 5 ปี หลังปปช.มีมติช่วงปลายปี 2561 ไม่รับกรณีพลเอกประวิตรสวมนาฬิกาหรูไว้ไต่สวน ซึ่งในขณะนั้นมติปปช.ไม่เป็นเอกฉันท์แต่เป็นมติเสียงข้างมาก 5-3 ท่ามกลางข้อกังขาของสังคม จนนำไปสู่การยื่น2คำร้อง ขอให้ปปช.เปิดเผยข้อมูล
ในฐานะสื่อเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไอการมีมติไม่รับคำร้องไว้ไต่สวนเนี่ยมันมีข้อสงสัยเยอะ ก็เลยขอเอกสารไป 6 รายการ แล้วก็ยื่นขอไปตามระบบเนี่ยครับใช้สิทธิ์ตามพรบข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ตัวรัฐธรรมนูญ 2 อันที่ให้สิทธิ์ ของสื่อเองก็ตามหรือประชาชนทั่วไปเองก็ตามในการยื่นขอเอกสาร
ที่ยังต้องลุ้นว่าปปช.จะดำเนินการอย่างไร โดยสิ่งที่องค์กรอิสระทุกแห่งต้องพึงระลึกไว้เสมอคือ เมื่อมีหน้าที่ตรวจสอบคนอื่น ผู้ตรวจสอบย่อมถูกตรวจสอบได้ เพราะความโปร่งใสที่แท้จริง คือการเปิดโอกาสให้ถูกตรวจสอบ คอลัมน์หมายเลข 7สวัสดีครับ
วอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกนะคะถึงแม้ว่าทีมสาวไทยจะแพ้สหรัฐอเมริกาค่ะแต่ว่าพวกเธอขอสู้ต่อนะคะพร้อมกับลงสนามพบกับเซอร์เบียในเช้าวันพรุ่งนี้ติดตามการรายงานกับคุณสอนสวรรค์ผู้วิจิตรค่ะ
ตบลั่นจอกับสอนสวรรค์สำรองเบอร์ 7 นะคะ ให้กำลังใจกันต่อสิคะรออะไรในเกมที่ 3 นะคะ พบกับทีมชาติเซอร์เบีย พรุ่งนี้เช้านะคะ ตื่นเช้ากันนิดนึง เริ่มแข่งขันคือเวลา 7 นาฬิกาค่ะ
โดยเช้าวันนี้ค่ะเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศบราซิลนะคะนักวอลเลย์บอลสาวไทยก็ออกมายืดคลายกล้ามเนื้อที่ดาดฟ้าภายในโรงแรม หลังจากผ่านเกมหนักๆมา 2 เกมติดต่อกันทั้งกับเยอรมนีอันดับ 12 ของโลกในนัดแรก และล่าสุดเกมที่ 2 กับสหรัฐทีมอันดับ 2 ของโลก ซึ่งเกมเมื่อวานนี้ค่ะทีมสาวไทยก็เป็นรองทุกรูปแบบ แต่ก็ช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ มาถึงเกมที่ 3 ในวันพรุ่งนี้ค่ะทีมสาวไทยก็ยังเจอเกมหนักต่อเนื่องกับเซอร์เบียทีมอันดับ 5 ของโลกและแชมป์โลก 2 สมัยที่ 6 นัดนี้แม้เขาจะชนะนัดเดียวเป็นการชนะญี่ปุ่นมาได้ค่ะ และล่าสุดเมื่อคืนก็เล่นไป 5 เซตกับบราซิลทีมอันดับ 1 ของโลก ก่อนจะแพ้ไปอย่างสนุก 2-3 เซต ขณะที่ทีมสาวไทย 6 นัดชนะ 2 แพ้ 3 มี 7 คะแนนอยู่อันดับที่ 10 ของตาราง แม้จะเหนื่อยล้าจากการแข่งขัน 2 วันติดต่อกัน แต่ทั้งโค้ชและนักกีฬาของเราก็ยังมีกำลังใจและพร้อมสู้ต่อค่ะ
เซอร์เบียก็หนักหนักเหมือนกันค่ะ คือตอนนี้ทุกทีมที่สนามที่บราซิลอะหนักหนักหมดทุกทีมเลยค่ะ เราเองต้องแบบ ต้องรีบกลับไปพักผ่อนแล้วก็แบบเติมพลังให้กับทีมค่ะ เพราะว่าเราก็ใช้พลังในการแข่งแต่ละแมตช์เยอะมาก
ฝากเชียร์พวกเราต่อไปนะครับ พวกเราจะพยายามสู้ให้เต็มที่ครับ
เพราะกำลังใจคือสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าพวกเธอจะแพ้หรือว่าชนะกองเชียร์อย่างเราต้องยืนเคียงข้างนักวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะ
เราไม่เครียดหรือว่าแบบเราเล่นให้สนุกแต่ในความสนุกก็คือมันมีความกดดันอยู่แล้ว
แพ้ชนะก็เป็นเรื่องของเกมกีฬาค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดไปเลยนะคะ
อย่ารักพวกเราน้อยลงนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
มาร่วมกันส่งใจนะคะเชียร์ทีมไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีก 2023 ตบลั่นจอที่ 7 HD เชียร์สดพร้อมกันนะคะ วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ ไทยพบกับเซอร์เบียเวลา 6:45 น.ชมฟรีดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน CS7 HD และเว็บไซต์ teroasia.com ค่ะ
จบข่าวติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิง หลังจากนั้นติดตามชมรายการวันลุมพินี 21 คืนนี้เป็นศึกแชมป์ชนแชมป์ครับ สะเทือนเวทีแน่นอนกับการพบกันระหว่างไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์มวยซ้ายเหนียวแน่นจากนครปฐมแชมป์ IBF รุ่น 135 ปอนด์ที่ไม่แพ้ใครมาใน 4 ไฟต์หลังสุด พร้อมปะทะกับก้องศึกแฟร์เทคมวยเข่าบู๊ถึงใจจากเมืองโคราชแถมช่อง 7 รุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์ที่วันนี้จะขอมาเปิดตัวให้น่าจดจำในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวทติดตามชมได้อีกสักครู่ครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ อโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งค่ะ
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาคุณผู้ชมไปดูประชาชนในหลายประเทศแถบละตินอเมริกา ตอนนี้เผชิญกับสภาพอากาศแบบสุดขั้วที่โบลิเวียอุณหภูมิตอนนี้ลดลงอย่างรวดเร็วต่ำกว่า0 องศาเซลเซียส หลังมีหิมะตกหนักและน้ำค้างแข็ง ขณะที่เม็กซิโกพื้นที่ทางตอนเหนือมีสภาพอากาศร้อนจัดจากคลื่นความร้อนที่แผ่เข้ามาปกคลุม อุณหภูมิบางพื้นที่พุ่งทะลุ 45 องศาเซลเซียสลาไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการเส้นทางบันเทิง วันนี้อยู่กับแอนนาเกิร์กส์นะคะ และตอนนี้อยู่ที่กองละครรักในรอยลวงค่ะ วันนี้เนี่ยแอนนาต้องร้องไห้แต่เช้าเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
เดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับละครรักในรอยลวง ที่แต่ละฉากแต่ละตอนซ่อนปมต่างๆ ไว้มากมาย และสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ จะได้ชมและรอประทับใจไปกับฝีมือการแสดงดราม่าของนางเอกแอนนากลึกส์ที่บอกเลยว่าเรื่องนี้น้ำตาท่วมจอค่ะ เพราะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เธอต้องตกอยู่ในสภาพนี้แอนนาบอกเลยว่าวันไหนที่ต้องมาเข้าฉากร้องไห้เยอะๆ ก็จะต้องมีตัวช่วย ไม่ใช่ช่วยเร่งน้ำตานะคะ แต่เป็นตัวช่วยหยุดน้ำตานั่นก็คือช็อกโกแลตนี่แหละค่ะ
ก็จะพยายามนอนให้เร็วมากๆเลยค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็พอมาถึงกองก็จะต้องรีบกินน้ำเพราะว่าเหมือนเราแบบต้องร้องไห้ตลอดต้องแบบต้องเสียน้ำใช่ไหมคะเราก็เลยต้องแบบดื่มน้ำเยอะๆแอนนาก็จะแบบว่าจะกินของหวานอะไรด้วยเพื่อเพิ่มแบบความรู้สึกแบบให้มันรู้สึก happy บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะไปสวิตช์ให้ไปร้องไห้ บางทีถ้าเกิดแบบ ถ้าแบบ ลึกมากเข้าไปลึกมากๆ จนแบบออกยากก็จะมีวิธีก็คือกินช็อกโกแลตนั่นแหละค่ะ ก็จะช่วยให้เราแบบลืมความรู้สึกนั้นไป แล้วก็มาดื่มด่ำกับความอร่อยของช็อกโกแลตค่ะ ก็เวลาที่จะเล่นก็จะเป็นคนที่ชอบพูดออกมา พูดความรู้สึกออกมา พอได้พูดออกมาแล้วมันเหมือนแบบเราเป็นคนนั้นนะคะ เหมือนเราฟังเรื่องของคนคนนั้น แล้วก็แบบเหมือนประทับร่างอะค่ะ <laughs> แล้วพอเขามาแล้วคราวนี้ครั้งนี้ก็จะมีคำพูดใหม่ ๆ มา ก็จะแบบ คำว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบแต่ก้องก็จะรู้ว่าถ้าหนูดราม่าปุ๊บทุกคนก็จะหามุกตลกมาให้แบบหน้าหลุดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ส่วนพระเอกแบงค์อาทิตย์หน่วย support ชั้นดีในละครต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด แต่นอกจอก็ขึ้นชื่อเรื่องการแกล้งเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็ปลอบๆบ้าง
ปอบยังไงอะปอบอย่างเงี้ยอะ
อ่ะเขาต่อ
ล้อเล่นล้อเล่น ตอนนี้รู้สึกปวดตรงนี้แล้วอะค่ะ
ปวดอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอะปวดหน้าผากใช่ ทำไมอะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
มันตึงไปหมดแล้วค่ะตอนนี้
ฝึกไว้ฝึกไว้นะเขาจะได้เก่งไง
อ่าได้ค่ะ
แต่แอนนาเขามีวิธีผ่อนคลาย ช่วงนี้เวลาแบบผ่อนคลายปุ๊บเขาก็จะทำท่าเซ็กซี่เขาบอกพี่แบงค์เรื่องใหม่หนูต้องเซ็กซี่เขาก็จะไหนทำท่าที่โชว์เร็ว
ไม่มีเลยไม่เคยพูดเลย
เซ็กซี่เรื่องใหม่เร็ว
ไม่มี
เร็ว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 
ไม่มี
เอา
ไว้ดูในเรื่องนั้นดีกว่าดูในละครเล่มายุราค่ะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไร เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็นั่นแหละค่ะ ก็รอดูไงคะ คนละเรื่องมาเรื่องนี้เนี่ย
ครับขอโทษนะครับโปรดิวเซอร์มองตาแข็งแล้วครับมาสัมภาษณ์นี่ต้องละครเขานะ
รออัปเดตความเคลื่อนไหวของละครรักในรอยลวงได้ทุกช่วงข่าวบันเทิงค่ะ ส่วนละครวงเวียนหัวใจสัปดาห์ที่ผ่านมาความแตกดังโป๊ะ โบรู้ความจริงทุกอย่างว่าคุณทศคือพี่ชายของศัตรูหัวใจตัวเอง จากที่จะลงเอยอย่าง happy คราวนี้เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง โบรีบเก็บของออกจากไร่คณาพันธ์ทันที ฝั่งทศก็ออกตามหาทำภารกิจง้อสาวสุดชีวิต แต่ดูเหมือนเรื่องจะไม่ง่ายนะคะ เพราะมีพงเข้ามาเกี่ยวข้อง รักสามสี่เศร้ายังคงเป็นปัญหาใหญ่ให้แฟนๆต้องลุ้นเอาใจช่วยค่ะ
ถ้ามีลูกเขยอย่างผม มันไม่ดียังไงล่ะครับ เทียบกับลูกเขยคนโปรดของท่าน ก็เลวพอๆกันนั่นแหละครับ คบกับลูกสาวของท่านเพื่อน้องสาวของตัวเอง แล้วทำไมท่านถึงพอใจนักล่ะครับ
อีกคนที่ต้องจับตามองคือความร้ายของใบตอง นับวันยิ่งถลำลึกและเพิ่มดีกรีความโหดขึ้นเรื่อยๆ เครื่องมือสำคัญในแผนการของเธอครั้งนี้ก็คือวิทนีนี่แหละค่ะ ใช้อาการป่วยของคนอื่นมาเล่นกับเรื่องแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะ
ใบตองเต็มใจ อีกอย่างน้องสาวคุณทศก็เหมือนน้องใบตองเหมือนกัน ถ้าคุณทศจะกรุณาก็ช่วยหาที่พักให้ใบตองหน่อยละกันค่ะ
ส่วนสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องให้ลุ้นกันต่อมาเอาใจช่วยพอสรัน ที่ต้องฝ่าฟันปัญหาทั้งเรื่องหัวใจและเรื่องน้องสาว บอกเลยว่าเป็นเรื่องของความเป็นความตายพลาดไม่ได้เลยนะคะ วงเวียนหัวใจเสาร์และอาทิตย์นี้ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันต่อช่วงหน้าค่ะ
เซนกะ
ว้าว เซนกะ Perfect Whip สูตรใหม่ สองพลัง Micro Beauty Foam ผิวดูใส ด้วย membrane อนุฟองเล็กขั้นสุด สะอาดหมด และสิ่งอุดตันเล็กฝังลึก ผิวเด้งนุ่มขึ้น เซนกะ Perfect Whip ลองเลย
ทรัพย์สินที่เคยเป็นของเราอ่ะอาจกลายเป็นของคนอื่น
อย่าเอารถฉันไป
Car for Cash พร้อมใช้ เขาจำนำแค่ทะเบียนรถ แต่ตัวรถยังเป็นของเรา
แล้วถ้าวันหน้าเราต้องใช้เงินอ่ะ
เรามีเงินก้อนที่2ให้ครับผม
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงิน 2 ก้อน เบิกง่ายผ่านไลน์มีจ่ายวันนี้มีใช้วันหน้า
เชียร์กันต่อกับนักตบลูกยางสาวไทยในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สนามที่ 2 วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน เวลา 6:45 น.ทีมชาติไทย พร้อมย้ำแค้นทีมชาติเซอร์เบีย ตบลั่นจอ พร้อมกันทางช่อง 7 HD เชียร์ออนไลน์ได้ที่ Bugaboo TV แอปพลิเคชัน CS7 HD และเว็บไซต์ teroasia.com ร่วมเชียร์โดยไฮลักซ์นีโวดีสีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจุฬาเฮิร์บชาร์กกลิ่นอูเมะโซดา
40 มงกุฎกุด ธาตุอาหารต่อเนื่อง มีแมกนีเซียม มีซัลเฟอร์ มี สังเคราะห์แสงดี สูตรสำเร็จไกลแค่เอื้อมปุ๋ยตามงกุฎ ไกลแค่เอื้อมปุ๋ยตามงกุฎ40 00
นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน B1 B2 D นมเปรี้ยวดัชมิลผสมน้ำผลไม้ ใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ต มีวิตามิน B1 B2 D
บุหรี่ทุกชนิดอันตรายเลิกบุหรี่โทรฟรี 1600
กลับมาช่วงนี้มีความสนุกมาให้ดูอีกเพียบเลยค่ะ
ช่อง 7 HD เปิดโผละครใหม่ลูกผู้ชายไม้ตะพดค่ายกันตนามูวี่ทาวเตรียมนำกลับมาสร้างตำนานความสนุกบทใหม่ พร้อมทัพนักแสดงรุ่นใหม่คับคั่งค่ะ เรื่องนี้แทนบุรันรัตน์ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกประกบนางเอกสมายศศินา ที่เตรียมมาบู๊เต็มตัวเช่นกัน พร้อมด้วยทศรวิชา มิลลี่อภิสรา และตัวละครสำคัญโนตวัชรบูลซึ่งทีมนักแสดงก็ตื่นเต้นกันมากๆ โดยได้มาพบปะเวิร์กช็อปเพื่อเรียนรู้บทบาทตัวละคร และดูความเข้ากันของเคมีพระนางค่ะ แต่ดูเหมือนคนที่ตื่นเต้นที่สุดน่าจะเป็นแทนนี่แหละค่ะ แทนบอกว่าถึงจะเป็นน้องใหม่แต่จะพยายามเต็มที่ พร้อมอ้อนขอโอกาสและกำลังใจจากแฟนๆด้วยนะคะ
ลูกผู้ชายไม้ตะพดค่ะ เรื่องนี้เราก็เจอกันเป็นครั้งแรก ใช่ไหม
ใช่ทุกคนเลย